บ่ได้มีอาการไข้เลยติล่ะ
เป็น
ไคแน่แล้ว
อืมซักยาบ่แพทย์เพิ่นซักให้บ่
โดย
โดย มื้ออื่นก็ไปสักอีกเข็มหนึ่ง
อื
อืม
ม
ไข้แน่บ่เนาะ
โดย
มายามใดก็เห็นนอนอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยก็คือน้องหมวยบ่ได้เรียนจักมื้อเลยอีหล่ะนี่
ก็ได้แหละอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งพู้
โดย
บ่ได้เข้าแต่มื้อวันที่เท่าใดนี่
ตั้งแต่วันจันทร์
อาตั้งแต่วันจันทร์
โดย วันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสน่ะไป วันศุกร์ก็บ่ได้ไป
อืม กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาพบกับพ่อสาวนวลมื้อนี้เนาะทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางน้องมวยเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะก็ทาง น้องเพิ่นนี่ก็บ่สบายเนาะพ่อพี่น้องเนาะมาหลายเทื่อก็เห็นเพิ่นน้องเพิ่นนอนอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางสนวก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนเนาะ คือว่าทางแม่เพิ่นอาจสิสั่งมานำสาวบุญเพิ่นเนาะก็คือว่าให้มาเข้าพ่อพี่น้องเอ้ยอันเดี๋ยวสาวนวลก็สิเข้าไปบอกน้องเพิ่นก่อนเนาะว่าอาการเพิ่นดีขึ้นแล้วบ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยฮะจั่งใดก็ไปรับไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โดยเพื่อนพี่น้องเนาะทางสนอก็สิเข้าไปหาทางน้องมวยเพิ่นก่อนอาการเพิ่นดีขึ้นแล้วบ่หรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยทางใดเด้ สาวคนงาม สบายดีล่ะ
สบายดี
อืมอยู่ผู้เดียวบ่มื้อนี้
โดย อยู่ผู้เดียว
อืมแม่ไปป่าจักโมงแล้วนี่
ไปตั้งแต่ประมาณ จักโมงเราก็บ่รู้มาแต่สักยา
กินแล้วบ่ข้าวล่ะ
โดย กินแล้ว
อ้าวคือยังคาถ้วยอยู่แม่นบ่อะนะ
โดย
ข้าวต้ม
โดย
อืม อ่ะอีหล่ามาข้าวอืมโถ ผักหญ้าขาหุ่นน้องมวยเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย อ้าโถบ่ได้ เบิ่งจักเทื่อเนาะ งามแล้วบาดนี้ อืม กะทันหล่นเต็มทีบล่ะเอ้ย ลมก็ลมพ่อพี่น้องเอ้ยหนาวก็หนาว อืม น้องมวยเพิ่นมาเข้าพ่อพี่น้องเอ้ย
เป็นจั่งใดเด้สาวนวลน่ะเนาะ
โดยอันน้องเพิ่นมาเข้า
โอ้ยสำบายดีเด
โดยส้บายดีบ่ท่าสบายดีเช่นกันเด้อ
อสาวนวลโดย โดย
โดย <laughs>
มาข้าวมาน้ำบ่เนี่ย
แม่นเพิ่นมาข้าวมาน้ำ
อืม
มาข้าวท่าแม่
เพิ่นมีงานบ่มีหยังคือว่ามาข้าวมาน้ำสาวนวลนี่
<laughs>
บ่น้องมวย
อาจสิมาไว้กินมั้ง
สำบายดีเด้ออีหล่าเด้อ มาดอกหาตื่นนอนบ่อีหล่าน่ะ
อืม
เป็นจั่งใดเด้อาการเพิ่นสาวนวล
เนาะเดี๋ยวค่อยถามน้องเพิ่น
โดย
เพิ่นมาเข้าก่อนนะล้างข้างในบ่น่ะน้องมวย
ว่าอ๋อคั้นคั้นก็คักอีหล่ะมันขาว
อืม <laughs> เอ
เอานี่
อ
อ๋อ คั้นมันขาว
คั้นน้ำข้าวนี่รดผักนี่งามเด้น้องหมวยเอ้ย
อืม
คั้นออกมาก็น้ำขุ่นๆบ่
ถ้าเราบ่คั้นมันก็บ่ขาวสาวนวลเด้อ อืมต้องคั้นต้องคั้นให้มันขาว
เออ
คั้นแล้วก็เอาไปไว้ให้มีในทีนี้
เข้าไว้บัดนี้ ระวังงัวเข้าเด้ออีหล่าลืมอัดประตูเด้อนี่เด้อ
ก็สิเอาเข้าไป
อืม
ทานข้าวกันเนาะกับนวล
มานั่งนี่ก็ได้อีหล่าอา
ไปเข้ามาเอาเก้าอี้มา
เด้อ
อ๋อ
เป็นจั่งใดบัดนี้อาการอีหล่า
ก็ ไคแหน่กว่าเก่า
ไข้แน่
ไคแน่กว่าเก่าอยู่
โดย
คือหนาวคือหยังแท้นี่
อยากมืดได้บ่ทาง
โดยโดย
<laughs>
ต้องให้น้องเพิ่นมานั่งทางนี้จะไปอยู่ข้างนั้น
โดย
เอาน้องเพิ่นมานั่งพี่บ่
อืม
มันอยากมืดเนาะ
โดย โดยนั่ง
สิแจ้งอยู่บ่
อืม
สาวนวล
เสียงย้อนเนาะอืมโอเคได้แล้วเนาะ
โดย สิแจ้งอยู่เนาะ
อา
โดยโดย เป็นจั่งใดอีหล่ะหลังจากไปหาหมอ
อ้าว
เอ้า
สั่งก็ถามไอออกเลย
สั่นโดยสั่นมักกะลอกได้ 14
แถมบ่
ไอ
สาวนวลเอ้ย
14บ่
แม่น
ไอบัดนี้
เออ
ลงเต้าว่าพัดว่าลงเต้าเนาะผู้สบายดีเด้อว่าพัดเด้อ
เออ
โดย ข้อยลงงานเสือเด้อข้อย
ไกลเด้อข่อย
กินยาแล้วบ่ล่ะแต่เช้านี่
เด้อผู้สามมุกก็โดยสำบายดีเด้อสามมุกเด้อโดย
โดย <laughs>
อืม
ก็บ่ได้มีอาการไข้เด้อติล่ะ
เป็น
ไคแหน่แล้ว
อืมซักยาบ่แพทย์เพิ่นซักให้บ่
โดย
โดย มื้ออื่นก็ไปสักอีกเข็มหนึ่ง
อื
อืม
ม
ไข้แน่บ่เนาะ
โดย
มายามใดก็เห็นนอนอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ซักยาจึงได้ลุกนั่งเนาะ
โดย
อาโต
ไปซี้ก็ไคแหน่เนาะสาวนวลเนาะ
ได้ข้าวน้ำเกลือบ่ล่ะ
แม่นๆ
บ่ได้เข้า
เมื่อยบ่
อืม
ก็ธรรมดา
ของน้องเพิ่นก็คือบ่มีเลือดมียางเนาะแข้งขาเพิ่นนั่นน่ะ
โดย เมื่อยบ่อีหล่ะ
อืม
บ่ได้เมื่อยบ่
ก็มื้อวานนี้ก็เมื่อย แต่มื้อนี้รู้สึก
มื้อนี้แม่ไปทางใดซะนี่
มื้อนี้แม่เพิ่นไปที่ดิน
ไปที่ดิน
ที่ดิน
โดย
ที่ดินใหม่บ่อีหล่ะ อื
น้องหมวยเพิ่นยังตันจมูกอยู่เดะ
ม
แม่นบ่อีหล่ะ
โดยๆยังอยู่
แม่นนี่เพิ่นออก เว้า
ไอ
เนาะ
บ่มีเสียง
ยังเจ็บแน่นหน้าเอิกคือเก่าบ่อีหล่ะ
โดย มันยังไอยังเจ็บคือเก่า
อืม
อื ม
เว้าแล้วก็ไอหลาย
นึกว่ายังไออยู่เนาะ
เมื่อยส่ำบ่เมื่อวานนี้
แม่นๆ
ก็บ่ส่ำ
บ่ส่ำปานใด
อืม
โดย
ไคแหน่บ่ อืม กินแล้วบ่ข้าวน่ะ
กินแล้ว
อือ กินได้อีหล่ะ เออ เบิ่งเจ้านี่ลงแรงแล้วได้หน้าตาเจ้าน่ะเนาะ
แม่นเนาะ
ลง
ซีดโทรมแรงแล้ว
อืม พลาสติกใส่
<chuckles> กินข้าวกินน้ำเด้
<laughs>
แม่น
อ
กินบ่อีหล่ะข้าวตอนเที่ยงนี่
บ่เซาเด้อล่ะ
โดย กินแล้ว
กินแล้วซะยาน่ะ
ยาเด้
ยาก็กินแล้ว
โอ้ไคแน่ซะ
อืม
โดยเป็นจั่งใดเนาะ
มื้อวานนี้ไปคลินิกบ่มื้อวานนี้ อ๋อ
อืม
แล้วได้กินยาที่เพิ่นวางให้น่ะบ่ล่ะ
อืม
โดย
แต่ว่ายังไออยู่เนาะ
อ๋อ อือๆ
เพิ่นว่าหยังอีหล่ะกวด
เพิ่นได้ตรวจเลือดอยู่บ่
จะซัก
อืม
ซัก เอ้า มื้อวานนี้ ว่า อั่น ไปคลินิกแล้วแม่ สาวบุญว่าสิพาไปโรงหมอแขวงใหญ่พู้นแหละ แต่ว่ามันอาจสิช้าเนาะ
อืม
นั่งรถก็บ่ไหวแล้ววานนี้
อือๆ
วินหัวแล้วมา พามาคลินิก แล้วเพิ่นขูดลมให้ก่อนจั่งสักยา
อืม
อืม
ถ้าเพิ่นบ่ขูดลมให้น้องก็บ่รู้สึกดีขึ้น
ลุกมานั่งจั่งซี้ได้อล่ะหนักหัวอยู่บ่
อืม
ก็บ่
อืม
อืม
โดย
เออหนักหัวไร้หูไร้ตาก็พักผ่อนเดะ เนาะ
เนาะ
อืม
ไอนี่ยังแน่นเอิกคือเก่าบ่ล่ะ
โดย
อืม
กับหนึ่งมาอากาศมันเปลี่ยน แล้วก็
แม่น
น้อง น้องบิ้งบ่
โดย
น้องหมวยหาจะรู้เนาะอันนั้นน่ะน้องบิ้งเป็นคือกันกับน้องหมวยเลยเดะล่ะ
รู้บ่เนาะ
แม่น
เอื้อยว่าน้องหมวยหั้นเป็นไข้หวัดใหญ่เอื้อยเบิ่ง อาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่ก็มีแต่ว่า
ทั้งไอทั้งไข้เนาะ
นอนพักผ่อนให้เพียงพอเด้อ
โดย
แล้วก็กินน้ำอุ่นเอาเด้อ อย่าไปกินเดะน้ำอันนี้น่ะ
กินน้ำละลาย
กินน้ำอุ่นเอา
กินน้ำอุ่นกินน้ำต้มเนาะ
อืม กินหลายหลายแหน่น้ำน่ะ แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอ
แม่นๆ
มีอาการไข้นำบ่น้องหล้า บ่
เซาแล้ว ไคแน่แล้ว
เซาแล้ว
อื
มีแต่เป็นหวัดลงคอ
ม
เป็นไอ อืม
ไคแน่ซะเนาะดีใจนำเด้ออีหล่าเด้อไผแต่มาน่ะโอ้ยเห็นน้องหมวยเพิ่นนอนอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็ทางเราก็จักแนวใดเนาะ
แม่น
หันใจผืดนำล่ะเอ้ย เจ็บเป็นก็คือว่าแหละบ่มีไผอยากเจ็บอยากเป็นดอกพ่อพี่น้องเอ้ยมันก็คือว่าขึ้นอยู่กับ
โดย
ร่างกายสุขภาพของเราเองหั้นแหละ
อืม
อา เนาะ อืม
มันไอ
น้องเพิ่นแบบไอแตกเนาะ
อืมโดย
แม่นแม่น
แบบไอทั่งออกมาแรงๆได้บ่น้องหล้า
กินน้ำบ่ล่ะ
มันบ่ออก
บ่
บ่ออก
คันไอหลายก็เจ็บคอ
ต้มน้ำกินเลยล่ะ
โอ้
กินน้ำอุ่นเอาเด้อ
โดย
มันกระแทกในคอเนาะมันแห้ง
ได้อมยาหยังอยู่บ่ล่ะ
อม วานนี้ก็อม
อื
อื
ม
ม
นี่น่าสิไคแหน่เนาะเพราะวันนี้เพิ่นมีสายสิญจน์แล้วเนาะ มาผูกข้อต่อแขน
ใช่เบิ่งว่า
อืมผายผู้เขียนบ่
โดย โอ้เพิ่นมีใบ
อืม
สายสิญจน์สองสายมื้อนี้
อืม มีแต่ว่าให้ดีให้เซาไวๆเด้ออีหล่าเอ้ยเนาะ
โดย
โดยนะใกล้ได้ล่ะเอ้ย
แม่นแม่นให้หันให้มั่งคือเก่า
เจ้าบ่ได้ดิ้นบุญเด้มื้อนี้ก็23เด้
ไปอยู่บ่
วันที่ 27ก็มื้อสุดท้ายเด้นี่
อื
<laughs>
ม
ไกลส่ำติ
อืมใกล้ซ้ำ
เออ น้องหมวยใกล้บ้านน้องหมวยซ้ำ
ได้ยินบ่ล่ะเสียงตู้อยู่แต่เก่า
ก็ได้ยิน
อื
มันใกล้เนาะ
ม
อืม
ใกล้ก็คือ
ช่วยบ่าวถาพาไปเชียร์หน้ารำวงเด้
โอ้
พาลูกปุ้งบ่
ย
เออสัตว์หมกปุ้งเด้สัตว์อยู่บ่หมกปุ้ง
ก็ชัดอยู่
เออสัตว์อยู่
อืมโดย
กล้าเชียร์อยู่บ่ว่าถ้าหนาวปานนี้
เอ้า
เออ
หนาวสิได้สะนวนจั่งไปเชียร์เพราะว่าอยาก
บ่ โอ
ไปฮอด้บ่
ให้แบบมันร่างกายมันครึกครื้นเด้
อือ
โอ้
แบบว่า
มาฮอดบุญสิบ่เซาบ่ก็บัดหนาวเนาะ
จั่งว่านี่แหละ
โอ้ยยิ่งหนาวข้อยว่า
มันหนาวบ่สาวนวล
แม่นปกติ
มื้อนี้กับมื้อวานนี้เขาว่าวานนี้อยากหนาวกว่าเด้อสาวนวล
เขาว่าหนาวหนาวฮอดวันที่ 25เด้
ถ้าบุญธาตุยามใดน่ะมันสิหนาวตลอดได้บ่ท่าเอ้ย
โดย
อืม สังเกตโลดบุญแต่ละปี
อื ม
สิหนาวตลอดเย็นเจี๊ยบเลยล่ะ แหมเจ็บคอบ่ได้เป็นนักร้องแล้วบัดนี้เนาะ หรือว่าเป็นนำน้องหมวยร้องเพลงบ่ล่ะหึ
บ่รู้ ร้องเพลงบ่ได้เลยตอนนี้ น้ำเสียงก็บ่มา
โอ
คาไข้มานี่
้ อืมหรือว่าเจ้าร้องเพลงร้องหยังได้เสียงคอเราแตกบ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่รู้ เพราะว่าน้องร้องมาแต่ละเทื่อก็บ่เห็นสิเป็นอิหยัง
อืมบ่ได้เป็นหยังเนาะล่ะเนาะ
แฮ่งร้องหลายกว่านี้ โดย
เออสิเข้าโรงเรียนได้อยู่บ่จันทร์สิมานี่
ก็พอไปได้อยู่
อ๋อถ้าบ่กลับคืนเป็นอีกเนาะ
โดย
อืมก็บ่อยากให้เป็นแล้วล่ะให้ช่วงให้หายซะให้เซาซะเนาะพยาธิโรคาก็ได้
โดย
อย่ามาใกล้มาทัดอยู่สองอัน แม่ลูกซ้ำสองคนซ้ำ อันนี้ก็แม่ออกไปแต่เช้าพู้นแล้วก็อยู่คนเดียว
โดย
อืม ไปเจาะน้ำบาดาลเนาะ ดีใจบ่น้องหมวยน้ำบาดาลนี่
โดย ดีใจ แต่ว่าน้องไปบ่ได้
<laughs>
ถ้าไปได้น้องไปนำแม่แต่เช้าพู้น
อืม อืมอยากไปเบิ่งไปเห็นแหล้วเนาะ
โดย
อืม แม่เพิ่นไปคนเดียว ขี่รถออกไปถือว่าแม่บ่ได้ขายเครื่องมื้อนี้
โดย เพิ่นบ่ได้ขาย
อืม เลาก็รู้เลาก็อยากขายอยากหยังคือว่าหั้นแหละพอได้ซื้อกินซื้ออยู่เลาว่า เมื่อวานนี้คือเบิดบ่ล่ะมักซิลี
โดย เบิดวานนี้
อืมทีมงานสายบุญบ่ไผมาไผก็ช่วย
โดย
เบิดพอดีพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ขยันขันแข็งดุหมั่นถ้าว่าลูกบ่ไข้คือสิไปเลาว่าเมื่อวานนี้ก็ ทางน้องหมวยบ่สบายก็เลยอยู่เรือนเราก็ได้ อืม ผักเจ้าก็รดน้ำอยู่บ่ล่ะ
ก็รดอยู่
รดตลอดเนาะ
โดย
ลกคั้นส้มนำบ่
ยัง แม่ยังทันลกซ้ำ
ลกคั้นส้มเอาไปขาย ผักงามๆคั้นไปขาย อากาศหนาวนอนพักผ่อนอยู่ในพู้นแหล้วเนาะ
โดย
เมื่อคืนนี้ก็หนาวอยู่บ่ล่ะ
คืนนี้ก็หนาวแหละ
หนาวเย็นเนาะ
โดย
ห่มผ้ากวบหัวก็ยังเย็นอยู่
โดย
โอ้ย คือว่าแหละ มันฮอดยามฮอดฤดูกาลมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็หนาวๆแล้วก็คนก็เจ็บไข้หลาย เป็นหวัดเป็นไอบ่มีแต่น้องหมวยดอกเป็นน่ะน้องหมวยเอ้ย หลายคนล่ะเอ้ย ที่เพิ่นบ่สำบาย จั่งใดก็สู้และเข้มแข็งไว้
โดย
อืม ทางพ่อตู้ก็เพิ่นครอบบอกบ่เมื่อวานนี่ ทางปู่เจ้าน่ะ
โดย
อืม ครอบเพิ่นบอกย้านว่าทางที่เราบ่เห็นเนาะ ย้านเพิ่นท้วงเพิ่นตื่นก็มี เราก็บ่รู้ เฮ็ดให้เราเจ็บเราไข้เพิ่นท้วงเพิ่นถาม ก็ว่าไปนำหั้นแหละ นำดินนำรอนตอนหญ้าที่เราอยู่อาศัยนี่แหละ คือเอื้อยได้ยินอั่นทางบ่าวพัดเว้า โอ้ย ขนหัวลุก เลาบ่ได้เล่าให้ฟังบ่ อืม อาจสิมีแถวนี้อาจสิมี
โดย
ก็คือแบบอันนั้นหั้นแหละเนาะ เว้าตามบ่าวพัดเพิ่นอาจสิแม่นหั้นล่ะที่เราเห็นหั้นนะ เป็นคนโบร่ำโบราณแต่กี้เนาะล่ะเนาะ
โดย
แต่สงครามหรือว่าปัตตกาลแต่กี้
แต่กี้แม่นแถวนี้เป็นป่าเบิดแถวนี้
แม่น เป็นป่าเป็นดงแม่นบ่ อืม คือว่าหลายหลายคนมาอยู่ในเขตนี้ก็เนาะ
โดย
แต่เขาโยกย้ายแม่นบ่ อืม เขาอีหล่าก็มาอยู่นี่
ลาตุ้ยนี่
แม่น
โดย มาอยู่หม้องนี้
แถวใดล่ะ
นี่แถวนี้แถวเทิง
เดี๋ยวเราม้างออก
โดย
เออ ซั้นบ่ อืม ที่แรกเราอยู่มันอยู่แถวนี้เนาะ
โดย
หลังจากมีผู้ใหญ่ใจดีสร้างบ้านสร้างหยังให้แล้วก็เลยโยกย้ายไปอยู่พู้น อืม หมู่บ้านสายบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม ก็คือว่าแหละ มันก็ แต่อยู่ก็พออยู่ ถ้าว่าหลายคน ถ้าว่าเราผู้เดียวก็รู้สึกแบบนั้นอยู่ กะเวกะวาอยู่เนาะ
โดย
อืม ค่อยเป็นค่อยไป อยู่ไปเรื่อยๆ พออยู่ก็อยู่ไปคือว่าแหละ ส่ำเราได้ส่ำเรามี อืม เนาะ ก็คือน้องหมวยบ่ได้เรียนจักมื้อเลยอีหล่ะนี่
ก็ได้แล้วอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งพู้
โดย
บ่ได้เข้าแต่มื้อวันที่เท่าใดนี่
ตั้งแต่วันจันทร์
ตั้งแต่วันจันทร์
โดย วันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสน่ะไป วันศุกร์ก็บ่ได้ไป
อืม ถือว่าหลายมื้อพอสมควรเนาะ
โดย
เออ เออๆๆ มันยังบ่น้ำสางนั่นเอ้ยคือว่าเห็นนั่นเขาสิเฮ็ดให้บ่หรือว่าแนวใด
น้ำสางตัวนี้
แม่น
อันนี้เราก็ยังบ่รู้
อืมคือเห็นไข่มื้อน่ะโอ้เป็นตาย้านนะว่างัวกระโดดลงหั้นท่วมลงน้ำหั้นคือสิเลิกเติบแน่เนาะน้องหมวยเนาะ
โดย
อืม นึกว่าสิมีคนนั่นไป ล้างแล้วก็เฮ็ดบ่อใหม่ให้ บ่ได้ใช้ ไผสิกล้าลงเนาะ เดึกซ้ำ
เลิก
อืมถ้าว่าได้ใช้ใกล้ๆเด้อนี่
โดย
มีไผมีหยังให้ปุ่มไหลลงไปตืดขึ้นมาเนาะ สำบาย อืม อ่ะจั่งใดก็ให้ทางน้องหมวยพักผ่อนเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
เออพักผ่อนถ้าว่ากะบ่สบายในตนในโตคล้ายๆแบบเป็นไข้ๆแล้วก็ให้กินยาเด้อ
โดย
เออมื้อนี้ก็เข้ามาโอ้มาลม ทางน้องหมวยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าข้าวบ่มีกินบ่หรือว่าแนวใด
ก็ข้าวก็ยังบ่มีกินอยู่
ยังบ่ได้นึ่งหรือว่าแนวใด
ยังบ่ได้นึ่งเพราะว่าเราก็
โอ้
บ่คิดอยาก
แต่เช้าพู้นบ่
โดย
โอ้
เช้านี้เราก็กินข้าว
อืม แต่พ่อแม่อั่นเจ้าสั่งมานำแม่บุญแล้วซะอั่นให้มาข้าวเด้อสองถ้วยว่ะ
โดย
อืมสงสัยเพิ่นสิมากินข้าวอยู่พี้
โดย
อืมรอบเที่ยงเนาะ เออเออๆๆโดยๆอ่ะจั่งใดก็ให้อีหล่าพักผ่อนเด้อมื้อนี้ก็บ่มีหยังมาต้อนมาฝากเด้ออีหล่าเอ้ย
โดย
ก็เลยเข้ามาลิ้นนำเบาพัดเพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็เลยเห็นทางน้องมวยเพิ่นเนาะก็เลยบอกเพิ่นมาเข้ามานํก็เลย ทักทายเห็นน้องเพิ่นชื่นเพิ่นบานก็เลยไถ่ถามเล็กน้อยพ่อแม่พี่น้อง
โดย
โดยอ่ะก็สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปแล้วอีหล่าอ่ะสบายด
โดยสบายดี
โดย โดยพี่น้องเนาะทางสาวนวลก็เห็นน้องเพิ่น นอนอยู่พี่น้องก็เลยเข้าไปทักว่าแม่สั่งมาว่าให้มาเข้าว่าซั่นเนาะโดย สาวนวลก็เลยเห็นทางน้องเพิ่นสดใสแหน่จักนิดจักหน่อยพี่น้องเอ้ยก็เลยโอ้ลมลิ้นนำน้องหมวยเพิ่นเนาะโดย ก็สำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อมีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี